ลูกไปจะต้มง่ายก็แม่ยุกว่า
ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่แต่ดูหน้าเราใจ
ตี้
เราใจ
จะสะบเรื่องต้มดูไร
อุ้ยกระจายละสัวมันไหนปะ
คุณคะคุณคะ
ผมจะรอนะครับ
จ้าบ๊ายบายบาย
ลูกปากกา พ่อได้แล้วลูก ปากกา
จ้า
ทำตัวให้เป็นคนโอเวอร์ขนาดนั้น
แม่คะผักกาดก็เป็นของผักกาดอย่างเงี้ยค่ะ
รักษาเป็นความกุลสตรีของลูกไว้สะบังสิลูก
แม่คะ
ลูกนี่ รักษาเกียรติของของเนี่ย
ผักกาก็เป็นของผักกาดอย่างงี้น่ะผู้ใดสิว่าจังไหนผักกาดบ่แค่สื่อค่ะ แม่คะ ผักกาขอถามแม่ตรงๆนะคะ
ลูกปากกา ถามอีหยังกันลูก
แม่จะทำธุรกิจกับผักกาดบ่คะ
ลูกปากกา แม่สิไปเฮ็ดอีหยังมากมายธุรกิจทุกวันนี้เขาก็กินบ่เบิดอยู่แล้วกินฮอดวันตายก็บ่เบิด
แม่คะ
ลูกสิไปเฮ็ดอีหยังอีกกันแล้วลูก
แม่น่ะนะเป็นแค่โตแทนจำหน่าย
แล้วมันเป็นหยังล่ะลูก
เป็นโตแทนจำหน่ายมันนี่นะแม่ว่าจักปีแล้ว แม่น่ะบ่อยากคิดทำธุรกิจที่มันเป็นเงินเป็นทองร่ำรวยทางลัดจังเข่ามั่งค่ะแม่คะ
ผักกาดกินทุกวันนี้แม่ไม่ได้เป็นเงินเป็นทองบ่ลูก
แม่คะ ผักกาดก็แค่ว่าผักกาดอยากให้แม่น่ะนะได้เงินเร็วๆเข้าใจปะคะลงทุน20 ล้านวิธีไหนได้60 ล้านนะแม่คะ
ลูกปากกา
ง่ายจะตายค่ะ
เงินทองสิ่งทุกอย่างนะ มันไม่ได้มาง่ายๆก็ยังปากกาคิดหรอกนะ ปากกาควรจะคิดให้ดีนะลูก
แม่คะ ผักกาดคิดดีแล้วค่ะหน้าตาจะคนองอาจหรอคะ จะเป็นคนต่ำคนหลอก โอ๊ย เขาคงจะมาหลอกตัวผักกาดแล้วนะคะหน้าใส่ซื่อยังไงนะคะแม่คะ ถ้าแม่มาทำผักกาดขอ20
กา
ล้านค่ะ
ลูกปากกา เงิน20 ล้านนะแม่หามาชีวิตทั้งชีวิตนะลูก ลูกสิมาขอไปง่ายๆได้จังไหนกัน
นี่
ลูกอยู่ทุกวันนี้ลูกก็สำบายอยู่แล้ว
เกิดยังขึ้นละญี่ปุ่น มาส่งสูกันยากแท้ล่ะ
อย่าบอกนะคะ อย่าบอกนะคะว่า20 ล้านจะไม่ให้ผักกาฮะ
ลูกปากกา
20 ล้านจะไม่ให้ผักกา
ดวงใจ
นี่
เกิดยังขึ้นคะแม่
บอกเอ่ยปากกาซอยแม่แน่
พี่ประกาศมันเป็นยังจ้ะแม่
ขอมาขอเงินตั้ง 20 ล้านนะ
นี่
ตั้ง20 ล้าน
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
อัด20 ล้าน
อีเถ่า
พี่ประกาศเสียไปตั้ง20
เว้า
ล้านในญี่ปุ่น
หน่อยๆก็บ่เอาเว้าหลายๆก็บ่เอามึงเสือบจังไหนฮะ
ลูกใส่แม่จึงให้กันลูก
ขึ้นฮอดกูฮอดมึงบัดนี้
เส้นมา คันมาเส้นก็เป็นเงินสดได้20 ล้านมันบ่หนักไหนอย่างมากมายเลย
ปากกา
นี่อย่าบอกนะว่า มึงน่ะจะเอาไว้ให้พอ ซัวๆของฉันน่ะ ก็ยังบอกแล้วว่าผักกาดบ่ยอมรับมันเป็นพอ
ลูกปากกา
ผักกาดแล้วก็บ่ยอมรับว่าผักกาดไม่น้องอย่าบอกนะว่าเงิน20 ล้านไปมันน่ะนี่
ลูก ปากกาไม่จึงบอกแบบนั้น
กูสิบอกไว้นะว่า อีก2 วันน่ะพวกมึงรอฟังข่าวดีเลย
หัวคือว่าจังสัน
ถ้าเป็นงานศพมันเลย
ว้าย
กูนี่แหละเป็นคนขามันเองอ่ะกูเป็นคนจัดการมันแล้วดีว่าดีนะ
กา ลูกเป็นคนแบบนั้นเลยลูก
ถ้าอีเถ่ามึงอ่ะ ถ้ามึงไม่กู20 ล้านตอนนี้นะ ดีว่าดีนะอาจจะร่วมถึงมึงด้วยนะกูจะบอกให้นะ
ปากกา
เอามาเดี๋ยวนี้
คือว่ากูว่ามึงจะสั่นแม่
5 นาที
ปานเอาคมมี
มีเป็นร้อยล้านพันล้านลงไปถ้าเผาหัวมึงติฮะฮะ ขอแค่ 20 ล้านไม่ยอมให้
เกตล งกลางหัวใจแม่
รอด้วยนะจ๊ะที่รักรอด้วยนะ
ลูกแม่เอ้ยมาสั่งจากพักเน
เอามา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 
จนตาเจแล้วหานี่ลูกมาจีให้แม่ยอม
ว่าแค่นี้ถ้าไม่นำหูน้ำตา
ลูก
โอ๊ย
ว้าย แม่เด้อค่ะ
แกก็ไม่เห็นนี่พอพม เจ้าดอมใส่ใจมันเผาผ่านคือไฟ กามไหลทันแล้ววัน นี้
ก็แน่นอน กำไรท่านกำไรท่านก็เพราะว่า มึงน่ะฆ่าคุณย่าตายไง
สา
<laughs> ช่วยไม่ได้
มนึกดีมีมาได้
ช่วยไม่ได้ เฮ้ย
บ่ทันใด มา พอ
โอ้ยจะว่า
ตาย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 
อีหยังตอดค่ะอีหยังตอด
มันมาก็เป็นห้าไว้
บ่วันหาบ่วันแห่ละห้อมกันอยู่นี่
นี่ อีเต่า
เฮ้ยแม่ยังออกมามาสิเตะเจ้าเด้
กล้าสามารถมาลูกสาวคนนี้เป็นหา
แม่ไม่ได้เจตนาสิบอกประกาศจังซั่นนะลูก
เป็นไปได้จังไหน เป็นไปได้จังไหน นี่ดวงใจ มึงมากก็ดีแล้ว
พี่น้องเอ้ยฉันเคยจองเว้นยา บาปเลยมาเล่นกันบุญนั่นโลดบ่สน
อีดวงใจ
เนี่ยบ่นอ เพิ่นว่าบาปสะท้อน บุญบ่สอนเข้ามา
นี่มันใส่นัก
มี บุตรีบุตตา กลางลา ไก่เยอะ
แม่อย่าให้แม่
ไม่ต้องมาถึงลูกถึงเต้าเลย ในเมื่อเธอนั่นน่ะไม่เห็นฉันเป็นลูกฉันก็ไม่เห็นเธอเป็นแม่คือกัน
ฉันกับเธอละบัดนี้
นี่ แค่20 ล้านน่ะทำไมถึงพูดยากพูดเย็นอย่างนี้ฮะอย่าบอกนะมาว่าเห็นอีดวงใจน่ะฮะ เอาไปอีดวงใจมันว่าแม่นบ่ ฮะ นี่อีดวงใจ มึงมากก็ดีคือกันอีดวงจันทร์ อีกระเทยผีสองตัวนี้ด้วย
กระเทยผีพนะ
นี่
สาธุเด้อขออัญเชิญเทวาเจ้า ผู้มีคุณ เพื่อความ สู
โอ้ยตายตาย ของเงินแค่เนี่ยเอิ้นหาเทพบุตรเทวดาเหรอฮะ
ชาตินี้ฉัน ยังอยู่
โอ้ย ตาย
ให้จบลงเพียงแค่นี้ มีภูมิหน้ากายเห็น
มันใส่นะ
เด้อพ่อเด้อ
หุบปากเลยนะ หุบปากเลย
ลูกกา
ฝ่าเส้นเถอะแม่
อ๋อ
เอาอย่างสิแม่ตกลงแล้วลูก
นี่
แม่จะยอมเซ็นให้20 ล้าน
เอามา
แต่ว่าชีวิตของพ่อมันจะเหลือมาหน้าคนทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกห้ามไปยุ่งกับเขานะลูกแม่ขอร้อง
<laughs> ขอชีวิต โอ๊ย มึงจะมาขอชีวิตอย่างตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ฮะ แต่ยังบอกว่าอีก2 วันรอฟังข่าวดี รอจะไปงานศพมันเข้าใจปะ อีดวงใจอีดวงจันทร์เพื่อน พวกแกมากก็ดีคือกันนะ กูสิเบ้าบอกให้มึงตาแจ้งตอนนี้ว่า
ว่ายัง
มึงนั่นน่ะมาเป็นน้องของกูนะแต่ว่ากูเนี่ย บ่เคยเห็นมึงในสายตา กูบ่เคยเห็นมึงเป็นน้อง กูมันใส่มึง กูอิจฉามึงไว้
ลูกอิจฉาน้องเฮ็ดหยัง
นี่ อีดวงใจ มึงมาจากใส่มึงไปหันเลยนะ มึงมาจากสถานเลี้ยงเด็ก มึงก็ไปสถานเลี้ยงเด็ก
ว้ายดวงก็ว่าจะสลา
แล้วเอาอีเทาเนี่ย
แม่
ออกไปจากคฤหาสน์ของกูซะเอามันไปไว้บ้านพักคนชราเข้าใจบ่
ลูกกา
อีพวกลูก อีกระเทยผีสองตัวเนี่ย เอามันจัดการ ออกไปจากคฤหาสน์ของกูซะ
ว้าย
ไม่อย่างนั้นก็ถีบมันลงไป
มาสุด ว้าย โอ๊ย
เอามาถีบสิ
ข้ามกระดาษสองข้ามกระไรกูสู้แล้วกูสู้แล้วกูสู้แล้วกูมาสูนแห้งแต่บัดนี้เอาโอ๊ยมาอยู่เฮียนพูดกูสูนแห้งแต่บัดนี้
ไอ้เนี่ยศูนย์ผู้ลงตับ
บัดนี้ค่ะคุณปากกาขา
อย่างยัง
ฉันขอถามเจ้าบ่าวก่อนนะค่ะมองในค่าคฤหาสน์ของคุณน่ะนะ
โอ๊ยอีบ้า ตาแตกพวกมึงติ
นี่
นี่คฤหาสน์ของกูเนี่ยที่พวกมึงยืนเสนอหน้าอยู่นี่เข้าใจวะคฤหาสน์ของกูหมดเลยเนี่ย
เนี่ยเขาเอิ้นว่าคฤหาสน์เนี่ยเบิดขี่เบิดโตเนี่ยเขาเอิ้นว่าคฤหาสน์บอกคะเนี่ย
แม่แล้ว
โอ๊ยพี่น้องเอ้ยคฤหาสน์พะนะจะได้กับเขากับเบิ้งมาหันหมอลำนี่หันหมอลำเฮ้ยจะแม่กูศูนย์
เฮ้ย
ไม่ไง
เฮ้ยอีปุกลุกเว้ย
หา
กระเทยผีเนี่ยมันย้อนสอนกูว่ะ
มันยอดสอนมาจี
อ่ะ
ยอดสอนจะได้บ่มันอยาก
มันก็บอก
นี่
คุ้ม
ปุกลุก ฉันเป็นคนใส่แกนะเว้ย
อ๋อนี่เป็นคนใส่ หนูเป็นผู้รับใส่ มาใส่หนูมาเลยมือนี้
จัดการอีกระเทยผีสองตัวเนี่ย เอามันลงไปจากคฤหาสน์ของกู ถีบมันลงไป
ห่วย
เอาไปผู้ใดร่วมสีมันก็ได้เข้าใจปะ
ถีบสูง อาชีพแล้วไปผู้เล็กจริง
จัดการเดี๋ยวนี้
ได้ขนาด
นี่คือคำสั่ง
โอ้ยนี่คือคำสั่งพะนะ
ด่วน
สร้างว่าเป็นตาญาตินะพุ่น
อีปุกลุก
อ่ะมึงยังโค้งแม่มึงยังโดนแทบ
อันหนูตั้ง มา
เร็วๆกูไม่เวลาเฮ้ย
ตั้งรักอยู่มั้งหัน
โอ้ยกูเล็บตูดแม่กูเด้ อ้าว
<laughs> มึงมาแล้วกูบ้าใจจริงมั้งหันนะ
ไม่อยู่กูเองเด้อ
มึงลุกขึ้นมา
ไป
หยุมคอยไม่สิเจ็บดิฮะ มึงตาย ไปแล้วหนึ่งศพ
ตายละกูวันนี้
มึงมาตายจำหนึ่งมาตาย
สมน้ำหน้า
ตาย ยอด
โอ้ยเหลือแล้วนะ
จัดการ บุกลุก
ยันไม่เล่นมาค่ะ ไป
เนี่ย สมน้ำหน้า
คุณปากกา
พวกกระเทยบ่ไม่อ่อยอ พวกกระเทยจับฉลากได้ พวกแกเนี่ยโอ้ยมาเสนอหน้าย้อนสอนกูดีนัก
ซอยหนูเนี่ย
มันอย่างอีก
ว่าหวานหนูขึ้น
ตายบ่มึงอ่ะฮะเฮ้ย
มาตายมาตาย
ปุกลุก เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เฮ้ย
หัวหน้าขา
อะไร
ยังอีก
ไปรับงานต่อไปสิรับยังหยังบัดนี้
สิลำเรื่องอย่าง
จะสิรับเลี้ยงเก่าอยู่ตี
กูกับสิลำบุญนับกันไปกินดีเลยเว้ย
ขันรับเลี้ยงนี่ งานหนาขอยมารับแม่มันดอก
อาสิไปเป็นหยัง
กูสิเป็นคอนวอยดอกเจ้าบ่ได้ถือจีบโต๊ะหาน
เฮ้ย
ดักกูบ่แม่นเลิศเวิร์ดแล้วบ่พูดนะ
น่าสมเพชจังเลยดูการแต่งตัวสิ
ไม่ไง
อย่ากระเทยขอทาน
บ่ผ่าน
กระเทยขอทานพนะพี่น้องจะมาเหลียใจทำไมปฏิโทปฏิโท
เฮ้ยเฮ้ย พวกลูกเว้ย
ลบกันลบกัน
เดี๋ยว
ลบลบ
เดี๋ยวดิ
สุว่ามันหยังนี่
เฮ้ย
สุว่าการตายเป็นการพักผ่อนชั่วคราวมันบ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
ปืนบอกนี่มันว่าเข่าไผ่ออกไผ่
มึงเล่นปืนดีวะ
ยิ่งหัวเลียดกระจุยนักจะบอกให้
เอออย่ามึงถอยมึงเมืองความนะมือนี่นะ
ขันยิ่งหี
บุกลุก
ยัง เดี๋ยวหนูตรวจมั้งกัน
มันไม่ได้ถือมันถือขาจะเธอว่าหันน่ะนี่อีกก็นักมาศูนย์แต่บัดนี้เอา ปืนกับว่าแตกโอ๊ยจะมากูศูนย์ซื้อแต่ว่า25 บาทโอ๊ย อ้าวแม่มึงเอ้ย เดือกเราจะซื้อกระแตกห้ามันนี่เงียบเงียบ
นี่ต้องมาลันใจกูอ่ะ
บ่แตกดอก กูศูนย์
นี่
ไม่หยัง
อีพวกรู้เว้ย
ขา
เอางี้กันแล้วกัน
เอาจัง
ตอนนี้นะ ฉันจะไปหาที่รักของฉันเว้ย นี่กลับมาตรงไหนเงิน20 ล้าน เอาเช็คให้กูด้วยเข้าใจปะ
ให้หนูเป็นผู้ทวง
เออเดี๋ยวมาไว้หานาทีนี่พวกลูก
ขา
หันกูกลับมานะ ก็เห็นพวกอีเทา อีสองอีเนี่ยแล้วก็อีผีสองตัวเนี่ย เสนอหน้าอยู่ข้างหาของกูแล้วก็ กูจะจัดการให้ตาย
มาเก็บขาที่นอเนาะ โอ้ยมันขายาง
โอ้ยยาง กูมาเอาซ่อนทายยางนางเอกโอนโตโกง ยางอย่ามายางขึ้นนกกระเดดเด้าแถบัดนี้เอาแต่ทายยางกูกระเหมือนพอแห้งแล้วเด้อ
อีออมแอม อีออมแอม
ไม่ไง
มึงมานี่ดู
เอามึงเสียงยังกับกูบัดนี้เอา
มึงขึ้นมานี่ดู
อ้าว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ยินมาว่าหัวหน้ากูว่าอย่างมึงหัน
อะไรไม่สิเป็นหยัง
คันอีก2 นาทีกูออกมาบอกสุว่าถ้าได้โอนเงิน20 ล้านให้กูแล้วก็
ตายว้าย มึงว่าต้องห่วงดอกแค่20 ล้านนะ
มึงหันลูกพี่กูยางไหนมึงมากูคือสิยางคือลูกพี่กูเนี่ย
เอ้าไม่ยางดีแท้กับลูกพี่มึงอะไรอีห่านี่แหม่มึงคือศูนย์แท้ มึงตายไป มึงตายปะ
ตายกูตาย
ต่ำห้อยกากูว่าอีปอบข้ากระหม่อมเอ้ย กูหู้แล้วกูสิรักษามึงจังไรบัดนี้มานี่มึงมานี่
อยากมันไม่ได้ เฮ้ย
มีแห้งบ้าดมดากกูบัดนี้
ลำมือได้กูกระดมตะดากมึงมือนั่นนั่นรถ
ตายแล้วอีปอบมึง เอามึงหาพองบ่บัดนี้
ไม่จังได้ หำกูถือเล็กดังแปะโลด กูจะมีหำเหี่ยวที่มืออื่น
อ่ะมึงเป็นแม่มึงหยัง
ผมเกวียนมากงาบกับมูลเหมือนอรรถ เดี๋ยวขอเวลากระเบดผมไหมกัน
สัมปตาอีปอบ จะว่าเลื่อนกับมองอรถขาคอยก็ได้แม่
ดวงใจ ในเมื่อประกาศเขาไล่เขาหนีจากบ้านแล้วจัง ดวงใจสิพาแม่ไปอยู่ใส่ละลูก
ดวงใจสิพาแม่ไปอยู่กับพี่มานพค่ะแม่ สาวดวงใจประคอง รัง มันดานางผู้ใจ ป่วย
ลูกบ่ต้องเป็นห่วงหรอก นี่เมื่อลูกพาแม่ไปอยู่ใส่แม่ก็อยู่ได้นะลูก
แม่นางเอ้ ย พี่ภากาสิต้องอวย อันเรื่องสวยสิต้องมางมีทางแก่ดอกแม่
ลูกประกาศลูกดวงใจ ลูกไม่ทางแกอยู่บ่ลูก
แม่ต้องได้ยิ้มเปยให้เฉยก่อนผู้มารดา พี่ภากาเป็นไฟ หากไปขวางกะคงแย่
ไปแล้ว
ลูกดูแลเคียงเจ้า สิเป็นเงาเฝ้าตามแม่
แม่น่ะภูมิใจเหลือเกิน ที่มีดวงใจให้กำลังใจแม่ตลอดนะลูก
แม่นางเอ๋ย ตอบแทนคุณเทียงแถวแพ้ ตุ่มลูกบ่วาง
แม่ไม่ได้ถือว่าเป็นคุณหรอกลูกหลาน
อันบนคุณลูกบ่ลาง บ่ห่างยาปะไป ความเต็มใจทวีคุณ หาเธอทูลบ่มีสิ้น ในเหนือดินเหนือฟ้า ลูกบัวช้า ก็คือแม่
แม่ขอบใจเจ้ามากๆเลยลูก
น้ำใจงามคักแท้ บ่ยอมแพ้ อีแม่ แม่เอ้ย
ดวงใจพาแม่ไปกันเถอะลูกหล่ะ
แม่จ๋า เดี๋ยวดวงใจสิพาแม่ไปอยู่กับคุณมโนบเองค่ะแม่
ปวม
ไม่หยังแม่ขอเตงห่อผ่ามาและเด้เดียวนี้
คือมีหน่อยแท้
มันให้ข่อยซ้ำนี่เลย
ไปสำนึก
แม่นบ่มีหมองอยู่ข่อยหู้อยู่แต่สิพาจะไปสนอยู่ใส่แม่
มึงสิพาแม่ไปอยู่ใส่
แต่สะพานลอยกับสถานีรถไฟเมืองขอนแก่น
ใต้สะพานลอย
แม่น
แม่สิไปอยู่ได้จังไหนกันใต้สะพานลอยวะเนี่ย
มันอดยากแค่บ่ได้เขาสิต้มไข่ปิ้งปิ้งไข่แล้วก็ต้มไข่สู้เจ้าขายสู้เจ้าเลี้ยงเจ้าดอกแม่
ปิ้งไข่
แม่
เพิ่นบ่ให้กินไข่ตัว
บ่กินไข่สิกินแม่มันหยังละบัดนี้ กินบักทั่วดินก็ได้ดอกแม่
ยินเสียงดนตรีหัวใจผมนี้เต้นแรงเร็วไวลุกขึ้นแต่งหน้าทันใดด้วยหัวใจเป็นศิลปิน ครอบครัวยากจนทุกคนรออยู่รอกินผมจึงต้องไกลพระถิ่นดังนกขมิ้นบินจร ในมือมีไม้ร้องเต้นกลางไฟแสงสี ผสมด้วยเสียงดนตรีเพื่อนพ้องน้องพี่เฮฮารำฟ้อน สนุกสนานจนลืมง่วงเหงาหาวนอนหลังเวทีใจอาวรณ์คิดถึงตอนไม่มีคนแล พ่อทำนาแม่ทำนาเหงื่อไหล ลูกมาร้องเพลงอยู่ไกลจะเก็บเงินไว้เอาไปให้แม่ จะซื้อผ้าห่มตอนหนาวหัวลมไม่ได้ดูแลปิดวงเมื่อใดจะไปกราบแม่สัญญาแน่วแน่จะทนสู้งานยินเสียงดนตรีทุกโศกที่มีโยนทิ้งไป บทบาทก็คือสดใส ร้องเพลงเติมใจสนุกสนานผู้ชมมีสุขตัวผมก็สุขที่ได้ทำงานเสียงปรบมือของท่านช่างเป็นสุขนั้นได้มาร้องเพลง พ่อทำนาแม่ทำนาเหงื่อไหลลูกมาร้องเพลงอยู่ไกลจะเก็บเงินไว้เอาไปให้แม่ จะซื้อผ้าห่มตอนหนาวหัวลมไม่ได้ดูแลปิดวงเมื่อใดจะไปกราบแม่สัญญาแน่วแน่จะทนสู้งานยินเสียงดนตรีทุกโศกที่มีโยนทิ้งไป บทบาทก็คือสดใส ร้องเพลงเติมใจสนุกสนานผู้ชมมีสุขตัวผมก็สุขที่ได้ทำงานเสียงปรบมือของท่าน ช่างเป็นสุขนั้น ได้มาร้องเพลง บทนิทานกำลังจาน วันเฉลิมผู้เป็นฟอง กลับจากทินกทม ไปรอขอเข้าน้องไปลองคนจนว่าเห็น ไฟทะเบียนวิ่งเต้น เห็นหลายสื่อคือมีหวัง แม่นสิยังบ่เห็นคนอันเรื่องผลนั้นรอได้ เที่ยวทำไปพระรามเก่ารัชดาบ่เห็นเงามาถึงเท่าบ่หลักสี ย่านดอนเมืองกะมิดมีน้องจากพี่ตั้งแต่น้อยเจ้าหายจ้อยบ่ตาวคืน พอเที่ยวให้สะอื่น แล้วกืนแต่ดอกความเหงา พอเลยเช้าจนตายชีพมาลายแต่เข้านั้น อายเลยหันมาฆ่าพาแม่ยายหนีมา ทำการฆ่าอยู่ขอนแก่น ใจยังห่วงเหลือแสนเมืองไทยแดนมันบ่น้อย เจ้าลอยข้างห่างพี่ชายโอ้ย โอ้ย นี่นา ผมพอวันเฉลิม ไปนำหาน้องชายอยู่ทางเมืองกรุงเทพ น้องชายผมหายออกจากบ้านตั้งแต่อายุ14 ปี ตั้งแต่ผมยังตั้งหลักปักฐานอยู่กรุงเทพไปนำหาใสกะหาบ่เห็น ไปคนทางฝ่ายทะเบียนราษฎร์เพิ่นบอกว่า เด็กชายอนุชาเลิศรัตนชัยบ่มี แต่ก็เห็นคนสื่อบ่คือกันแต่เป็นนามสกุลเดียวกัน คือนายองค์อาจเลิศรัตนชัย แต่ก็มีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตคลองเตย แต่ผมบ่ทันได้เห็นหน้าดอกพี่น้อง ไปกรุงเทพกลับมาเมื่อยๆมื้อนี้ ลูกไปใส่เบิดน้อคือบ่เห็นน้อ มานพ ชาตรีอยู่บ้านบ่ลูกอ้าวนั่นเด้ อยู่บ้านอยู่ตัวนี้แม่สั่งมาพากันมิดมีแต่ลูกบ้านบ่มีคนอยู่ที่สันดอก
พ่อครับ มาหอละติครับพ่อ
มาฮอดแล้วลูกลา
เป็นได้ครับไปน้ำหาเอา เจอเลยได้ข่าวยังบ่ครับพ่อ
พ่อได้ข่าวอยู่ดอกลูกถึงแม้สิว่าท่านได้เห็นหน้ากันแต่พ่อกับพ่อหูแล้วว่าคนนามสกุลนี้ มีทะเบียนบ้านอยู่เขตนี้ถ้าดวงมีวาสนามีคือสิได้เห็นหน้ากันแต่ว่ามื้อนี้พอ ขับรถมาจากกรุงเทพเมื่อยเมื่อยได้ดอกลาขั้นเมื่อยเมื่อยจังสี่ ได้เป็กเหล่าจักกึบหนึ่งคือสิดีเฮือนเฮามีบรันดีบ่ขอจักแก้วนะลูกหลา
พ่อดูนี่พ่ออยากกินเราสิเถอะครับพ่อ
เอ้าคนว่ากันเฮ็ดเวียกเมื่อยกินเหล้ามันสิได้พักผ่อนนอนหลับดีว่าซั่นแต่พ่อก็เลยอยากลองเบิ่ง
ครับ พ่อครับมันเอาเพียนว่างอยู่ตู้หลายขวดจักเป็นของผู้ใดที่ครับพ่อ
เอ้า เฮือนเฮาบ่เคยมีเหล้าหลายขวดปานนั้นเด้ล่ะลูกหลา
คันพ่ออยากกิลีเดี๋ยวมานพเอามาให้ครับพ่อ
ไปลูกไปเอามาได้ยินแต่เขาเจ้าว่าดอกพี่น้อง จักสิแม่นความจริงหรือบ่แม่นความจริงให้มันตัวกันกับบ่จักเมียโลกกินเหล้าพะนะคันผู้ขาเมื่อยามใดกินลงไปมีแต่เมบเอ็ดเลียดบ่เห็นเช่าเมียจักเที่ย <laughs> จักสิแล้วบ่ล่ะลูกชายก็ดีดี ใส่อีหยังก็ฟังความอยู่ บักนี่ ลูกเอามาเลี้ยงเด้นี่บ่บอกมันจักเที่ยดอก โอ้
พ่อครับมาแล้วครับพ่อ
ป้าดอยากกินฮอดขวดพุ่นละคันขวดงามปานนี้แม่ลูก นี่ติ
ครับ
มันคือแก้วกาแฟแท้เนาะบาดนี้ คันพอกินแล้วพอนอนหลับอย่าให้ไผไปกวนนะลูกเด้อ
ครับพ่อ
ถึงแต่กินซื่อๆก็ตึมบัดนึงมาเฮ็ดได้สิกินได้ ยืมมือมาอัดดังจักบาทนะแฟ เอ้ย ขมปานนี้เขาเจ้าก็มักกินเนาะลูกเนาะ
ชื่นใจป่ะครับพ่อ
โอ้ย บ่ได้กินเหล้าหลายปีแล้วจังได๋จะขมก็ดอ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่